สำหรับใครที่ไปฉีดวัคซีนช่วงนี้นะครับ คนส่วนมากก็จะได้รับสูตรนี้ครับ เข็ม1ซิโนแวคเข็ม2แอสตราหรือที่เรียกว่าสูตรไขว้นั่นเอง สูตรไขว้นี้เกิดจากอะไรนะครับ ก็เกิดจากการปรับตัวของรัฐบาลและก็สาธารณสุขไทยนะครับ ถ้าจำได้นะครับ ใครที่ไปฉีดในช่วงแรก ๆ ที่บ้านเรามีแต่ซิโนแวคก็จะได้เป็นสูตรซิโนแวคบวกซิโนแวคครับ แต่พอเวลาผ่านไปมีการเก็บข้อมูลสักพักนะครับ ทั้งจากต่างประเทศที่ใช้ซิโนแวคกับซิโนแวคแล้วก็ประเทศไทยเราเองนะครับ พบว่าซิโนแวค2เข็มเนี่ยรับมือกับเชื้อเดลต้าได้ไม่ค่อยดีนะครับ ในขณะที่ข้อมูลจากประเทศที่ใช้แอสตราเซเนกา2เข็มเนี่ยพบว่ารับมือกับเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าได้ดีนะครับ รัฐบาลก็เลยตัดสินใจภายใต้แรงกดดันมหาศาลเรื่องวัคซีนนะครับว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนสูตรนะครับ ถามว่าในเมื่อแอสตรา2เข็มได้ผลดีทำไมไม่ให้ประชาชนเป็นแอสตราบวกแอสตราไปเลยล่ะ ในเมื่อมันได้ผลดีทำไมไม่ให้เข็ม 1 เป็นแอสตราและเข็ม 2 เป็นแอสตราอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ ผมคิดว่าแอสตราในมือรัฐบาลตอนนี้ไม่พอครับจำได้ไหมครับที่รัฐบาลเราเคยคำนวณไว้ว่าจะมีการส่งมอบแอสตราเซเนกาถึงมือเดือนละ 10 ล้านโดส ในความเป็นจริงไม่เคยถึง 10 ล้านโดสนะครับในเดือนที่ผ่านมาสุดท้ายผลิตไม่ทันไม่ได้ตามที่คำนวณไว้นะครับถามว่าในมือรัฐบาลตอนนี้มีอะไรก็มีซิโนแวคกับแอสตราเซเนกานะครับก็เลยเกิดเป็นสูตรนี้ขึ้นมาครับถามว่ามีงานวิจัยของประเทศอื่นที่ใช้สูตรนี้มาให้เราดูเป็นตัวอย่างไหมครับตอบว่าไม่มีนะครับประเทศเราเป็นประเทศแรกที่ใช้สูตรนี้นะครับแล้วสูตรไขว้นี้มันดีไหมนะครับ ตอนนี้ถ้าถามตรงๆ ก็ต้องตอบตรงๆ ว่ายังไม่รู้นะครับ ยังบอกไม่ได้ แต่คนที่ได้ฉีดสูตรนี้ก็มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ และผลข้างเคียงในระยะสั้นเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่พอรับได้ครับ มีการตรวจวัดภูมิในคนที่ได้รับสูตรไขว้นี้บางเคสนะครับ ก็พบว่ากระตุ้นภูมิได้ดีครับ ตอนนี้รัฐบาลกับสาธารณสุขก็กำลังเก็บข้อมูลนะครับ ทั้งจากอาสาสมัครที่เข้ารับการฉีดสูตรไขว้นี้นะครับ กับคนที่ได้ฉีดสูตรนี้จริงนะครับ ข้อมูลที่เราต้องรอดูนะครับก็คือผลข้างเคียงระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวนะครับ รวมไปถึงผลข้างเคียง และการกระตุ้นภูมิจากสูตรนี้นะครับ ถ้าถามผมตอนนี้นะครับ ผมก็ยังอยากให้ฉีดเป็นวัคซีนชนิดเดียวกันทั้ง 2 เข็มนะครับสำหรับใครที่เลือกได้นะครับ ส่วนคนที่เลือกไม่ได้เนี่ยสูตรไขว้เรามารอดูข้อมูลกันต่อไปครับ